นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 8 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ เหมาะแก่การไหว้พระขอพรดี สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน สีโชควันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณและทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรและทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยก มรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสมบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งครับคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอบตักทอฐานอบโดทอพุทเท่าและนอนเนเลขมงคลวันนี้เลข0เลข8และเลข2 Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์สอนไว้ว่า ความลังเลทำลายความฝันมากกว่าการลงมือทำแล้วล้มเหลว ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ